เพิ่งมาถึงนี่ สักต้นแล้วนี่ บ่ได้นับนะครับ บ่ได้นับเลย สมบัติตายายครับ สมบัติคุณตาคุณยาย หาไว้ให้ลูกหลานความเหน็ดเหนื่อยของตายาย แต่ก่อนก็มาขุดรั้วทุกปีทำรั้ว วันนี้ทำเป็นเสาปูนเลย นะครับ เป็นคันคูอยู่นะครับ นี่ก็ตอเก่า ตอเก่า มันก็เป็นแนวของมันอยู่ครับ ไม่มีการคดโกง ให้ตกนรกหมกไหม อันนี้ลวดหนามเก่าๆรื้อออก แต่ก่อนมันจะเป็นเสาไม้นะครับ ขุดออกแล้วก็ฝังอันนี้ลงไป เสาเก่า เราเลี้ยงไก่สบายเลยแถวนี้ แล้วแต่ใจรักจะเลี้ยงอะไรก็เลี้ยง เสียดายตัวนี้ไม่ได้ซื้อเอา ช่วงนั้นไม่มีเงินซื้อนะครับ เขาจะขายให้อยู่ตอนนั้นตรงนี้ ไม่อยากขายให้อยู่ต่อกันเลย แม่บอกไม่มีเงินซื้อตอนนั้น ก็เลยไม่ได้ คนอื่นเขาก็มาซื้อเอา เสียดายตรงนี้ ตอนนั้นขายไม่เท่าไหร่เอง แล้วไม่มีเงินมาซื้อ นะต่อเดิมๆ ต่อเดิมๆ ควายมา ควายมาหลบควายก่อน นู่นเลี้ยงควายครับ ปีละสี่ตัว ปีละตัว สามปีได้สามตัว ก่อนครับ เสร็จแล้ว น้องชายผมทำให้เสร็จแล้ว ไว้ลูกหลาน มรดกปกครองด้วยกันนี่สวยงาม อยู่ด้วยกันสมัครสมานสามัคคีพี่น้อง อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะสมบัตินะครับ แต่ก่อนนี้แม่กับพ่อมาทำรั้วเหนื่อย แต่ละปีก็เหนื่อยครับ ขุดหลุม ขุดหลุมทำรั้วทำสวนแต่ละปีมันก็เหนื่อย นี่ก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ยาวๆไป เป็นสมบัติของคุณตากับคุณยายนะครับ ท่านหาไว้ให้ลูกหลาน คุณตาละ ทำงานหนักตากตำ กลัวลูกหลานลำบาก หาเงินมาซื้อที่ซื้อทาง สำนึกในบุญคุณนะครับ ของคุณตาคุณยาย สวยงามเด้อนี่เด้อ ห้า เดี๋ยวไปดูบ้านน้องชายผม ผู้ใดมา ประตูทางเข้า ประมาณสี่เมตร เอ้า นี่แหละพอดี ผมไม่ได้อยู่นะครับ แทนที่จะทำตรงเข้าไปแบบนี้ <laughs> ว่ามันตรงติดต้นไม้ กรีดยางแล้วนี่ น้าผมมากรีดแล้วนี่ แม่ปลูกไว้นะครับผมเนี่ย ดูแลร่วมกันไป มาอยู่บ้านก็กรีดยางขาย คุณตาคนเก่ง อันนี้ไว้ทางเข้า เออ ไว้ทางเข้า นี่บ้านน้องชาย นี่ แม่สร้างไว้ให้นะครับ อันนี้ก็บ้านน้องชาย แม่สร้างไว้ให้ ตรงนี้สี่ โอ้ยังไม่ใส่ประตูด้วยนี่ นี่ก็เป็นที่ดินของน้าต่อไปนี้ก็ เป็นของน้าน้าน้าฝั่งนี้ก็เป็นของน้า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  นี่ ยังไม่ทำรั้วเลยนะครับ นี่ บ่อปลา อันนี้ก็เป็นบ้านของน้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 องผม เสร็จแล้วหลังนี้ นี่ โอ้ยว่าไปใส่ไว้แล้วเนาะเฝ้าของอยู่นี่ตัวนี้ เอออันนี้ก็คือ โอ้บ่พ่อบ่ได้เลยนี่ หายเลยนี่ อ่าเดี๋ยวใส่ประตูแล้ว โอ้ ใช้ได้นะจ๊ะ <laughs> ล็อกแล้ว เป็นห้องนอนเด้อ ล็อกไปละของไว้อยังนี้โอเค นั่ง โอ้บ่ฮักบ่วะ วิธีฮักตัวนี้ โอ้ เออเหล็ก โอเค มันใช่ไหมนี่ อ่ะโอเค คือว่า สมราคา ผลงานฝีมือของคุณแม่ และคุณพ่อ หลังคาสีเขียว นี่ เอามอไซค์ออกโดกมาเลย